ดูข้อแรกกันเลยครับ น้ำส้มสายชูชนิดหนึ่งมีกรดอะซิติกนะครับอยู่ร้อยละแปดโดยมวลนะครับและมีความหนาแน่น หนึ่งจุดหนึ่งสาม กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับถ้านำน้ำส้มสายชูชนิดนี้มาหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนนะครับแล้วก็มาเติมน้ำลงไป สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับจะได้สารละลายกรดอะซิติกที่มีความเข้มข้นกี่โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับผมอ่ะข้อนี้ เห็นปั๊บน้องต้องรู้ทันทีว่ามันอยู่ในเรื่องไหนครับ มันอยู่ในเรื่องไหนของบทปริมาณสารสัมพันธ์ มันอยู่ในเรื่องไหนลองคิดซิ ลองพยายามนึกภาพซิเขานำสารละลายมาชนิดหนึ่งถูกไหมครับและมีปริมาตรเท่านี้แล้วก็เติมน้ำลงไปเท่านี้แล้วก็ถามความเข้มข้นใหม่หลังจากที่เติมน้ำลงไป อยู่ในเรื่องไหนครับ อยู่ในเรื่องสารละลายถูกไหมครับสารละลายที่เป็นเรื่องการเจือจางสารละลายนั่นเองถูกไหมครับ มันอยู่เรื่องการเจือจางสารละลายนั่นเองถูกไหม นะครับอ่ะแล้วพอมันเป็นเรื่องการเจือจางสารละลายครับน้องครับ สูตรที่ต้อง แวบขึ้นมาเลยก็คือ ก็คือ ก็คือสูตร เอ็น หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ็น สอง วี สอง ถูกไหมครับ ตามทันไหม ตามทันไหมอ่ะ เอ็น หนึ่ง คืออะไร เอ็น หนึ่ง ก็คือเป็น ความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์นะครับผมในตอนแรกก่อนที่เราจะเจือจางหรือเติมน้ำลงไปถูกไหมเป็นความเข้มข้นณตอนแรกถูกไหมครับส่วน วี หนึ่ง ล่ะ วี หนึ่ง ก็คือเป็นปริมาตรตอนแรกถูกไหมครับเป็นปริมาตรตอนแรกนะครับอ่ะต่อมา เอ็น สอง ก็คือเป็นความเข้มข้นหลังจากที่เราเติมน้ำลงไปหรือเจือจางลงไปเนาะ เอ็น สอง ก็คือเป็นความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์นะครับ โอเคเนาะต่อมา วี สอง ก็คือเป็นปริมาตรสุทธินะครับผมเป็นปริมาตรสุทธิหลังจากที่เราเจือจางหรือเติมน้ำลงไป โอเคไหมครับ โอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับโจทย์เขาให้อะไรเรามานะเขาให้ความเข้มข้นในตอนแรกก็คือในหน่วยร้อยละโดยมวลถูกไหมน้อง อ่าหน่วยร้อยละโดยมวลอ่ะ แต่เราต้องใช้หน่วยอะไร เราต้องใช้หน่วยโมลาร์ถูกไหมเราต้องใช้หน่วยโมลาร์เพราะฉะนั้นน้องสามารถแปลงจากหน่วยร้อยละโดยมวลให้กลายเป็นโมลาร์ได้ไหมครับ ได้ไหมได้ถูกไหมน้องจากสูตรอะไร จากสูตรอะไรจากสูตรโมลาร์เท่ากับเปอร์เซ็นต์คูณสิบ คูณ D หารด้วย มวลโมเลกุลถูกไหมครับ จำได้ไหมสูตรนี้ จำได้ไหมครับ จำได้ไหม ที่พี่ให้น้องจำว่ากรณีที่มันเป็น เปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรเนี่ยไม่ต้องคูณ D ครับ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรนะ สูตรที่เราแปลงเป็นโมลาร์ไม่ต้องมี D ครับ แต่เมื่อไหร่เป็นสูตรเปอร์เซ็นต์โดยมวลหรือเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลหรือเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตร สูตรของเราเนี่ยต้องมี D ด้วย ตามทันไหมที่พี่เคยให้น้องจำ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โจทย์ให้มาเป็นร้อยละโดยมวลถูกไหม และเมื่อเป็นหน่วยเป็นร้อยละโดยมวล สูตรเราก็ต้องมี D ด้วยถูกไหมครับ อย่าลืมคูณ D ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ จากตรงนี้เนี่ย เอ็น หนึ่ง ของพี่เนี่ย พี่ก็แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์คูณสิบคูณ D หารด้วยมวลโมเลกุลนะครับ เนาะ เปอร์เซ็นต์คูณสิบ คูณ D หารด้วยมวลโมเลกุลนะครับ คูณกับ วี หนึ่ง เท่ากับ เอ็น สอง เนาะ คือสิ่งที่ โจทย์อยากรู้ถูกไหมครับว่า เอ็น สอง มีค่าเท่าไหร่ แล้วก็คูณกับ วี สอง นะครับ อ่ะ ลองแทนค่าลงไปสิ ลองแทนค่าลงไปสิ อ่ะ เปอร์เซ็นต์คือเท่าไหร่ครับ เปอร์เซ็นต์ในที่นี้ก็คือ แปด เนาะ คูณ สิบ คูณ D ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสาม หารด้วย มวลโมเลกุลของกรดอะซิติกก็คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือ หกสิบ เนาะ อ่ะ หกสิบ มายังไง อ่ะ บางคนอาจจะสงสัยก็เนี่ยครับ คาร์บอน คาร์บอน มวลอะตอมก็คือ สิบสอง เนาะ ไฮโดรเจน มวลอะตอมก็คือ หนึ่ง ออกซิเจน มวลอะตอมคือ สิบหก อ่ะ ถ้าน้องไปแบบ รวมของทุกอะตอมนะครับ น้องจะได้มวลโมเลกุลออกมาเท่ากับ หกสิบ นะครับ โอเคไหมเนี่ยน้องเจอบ่อยจำไปเลยครับ มวลอะตอมของธาตุคาร์บอนเนี่ยคือ สิบสอง ไฮโดรเจน หนึ่ง ออกซิเจน คือ สิบหก นะครับ จำไว้เลยครับน้องเจอบ่อย นะครับผม เนาะแต่เวลาน้องไปสอบข้อสอบจริงๆนะเขาจะกำหนดมวลอะตอมของธาตุมาให้นะครับผมแต่พี่แนะนำว่าเราจำไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่ามันเจอบ่อยครับน้องมันเจอบ่อยจำไปเลยดีกว่า นะครับ โอเคนะ นะครับอ่ะต่อมาคูณกับ วี หนึ่ง ก็คือเป็นปริมาตรณตอนแรกก็คือเขานำมาเท่าไหร่ตอนแรก ตอนแรกเขานำมา หนึ่งร้อยเนาะเพราะฉะนั้น วี หนึ่ง ของพี่ก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ เท่ากับ เอ็น สอง คือเท่าไหร่ คือสิ่งที่เราอยากรู้ถูกไหมครับ คูณกับ วี สอง อ่ะนี่ต้องระวังดีๆครับ ต้องระวังดีๆ วี สอง คือเท่าไหร่ วี สอง คือเท่าไหร่ วี สอง คืออะไร วี สอง คืออะไรนะ วี สอง คือเป็น ปริมาตร ต้องเป็นปริมาตรอะไรครับเป็นปริมาตรของน้ำที่เติมลงไปไหมหรือเป็นปริมาตรรวมสุทธิ ต้องเป็นปริมาตรรวมสุทธิแล้วนะน้อง ต้องเป็นปริมาตรรวมนะน้อง โอเคไหมครับ ต้องเป็นปริมาตรรวมนะอย่าโดนโจทย์หลอกนะครับ เนาะซึ่งข้อนี้อ่านโจทย์ดีๆนะ อ่านโจทย์ดีๆเดิมเนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อยแล้วโจทย์บอกว่า โจทย์บอกว่า เติมน้ำ ลงไป สี่ร้อยลูกบาศก์เซนนะน้องเติมน้ำลงไปสี่ร้อยลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้นปริมาตรรวมเนี่ยซึ่งก็คือ วี สอง เนี่ย ต้องเป็นหนึ่งร้อยบวกกับ สี่ร้อยนะครับ โอเคปะ ต้องเป็นหนึ่งร้อย ไหมครับต้องเป็นหนึ่งร้อยก็คือเป็นปริมาตรเดิมบวกกับปริมาตรของน้ำที่เติมลงไปก็คือเท่ากับสี่ร้อยนะครับ โอเคไหม โอเคไหมครับอ่ะเดี๋ยวน้องจดลงไปนิดนึงนะครับ ระวังคำดีๆระวังคำดีๆระหว่างเติมน้ำลงไปสี่ร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรกับเติมน้ำจนเป็นปริมาตรสี่ร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร ระวังคำดีๆนะ อ่ะ อีกคำหนึ่งคือ เติมน้ำ เติมน้ำลงไปนะครับเป็น สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่ะระวังดีๆนะเนี่ยเติมน้ำลงไป สี่ร้อยลูกบาศก์เซนเนี่ย กับเติมน้ำลงไปเป็นปริมาตร สี่ร้อยลูกบาศก์เซนไม่เหมือนกันนะครับสองคำนี้ ไม่เหมือนกันนะน้อง เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นเติมน้ำลงไปเป็นสี่ร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรแปลว่าปริมาตรนี้น้องปริมาตรสี่ร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้คือปริมาตรสุทธิแล้วนะครับผม โอเคไหม นะครับ โอ้เนาะ อันนี้คือเป็นปริมาตรรวม แล้วนะครับผมเป็นปริมาตรรวมสุทธิแล้วถ้าเจอคำนี้น้องที่บอกว่าเติมน้ำลงไปเป็นปริมาตรสี่ร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรสี่ร้อยอันนี้คือ V รวมนะครับ โอเคไหมแต่โจทย์ข้อนี้บอกว่าเติมน้ำลงไปสี่ร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร สี่ร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้ไม่ใช่ปริมาตรรวมนะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นน้องต้อง นำสี่ร้อยลูกบาศก์เซนเนี่ยไปบวกกับปริมาตรเดิมซึ่งก็คือเท่ากับหนึ่งร้อยเนาะนะครับผมถึงจะกลายเป็นปริมาตรรวมนะครับ เนาะซึ่งก็คือเนี่ยน้องหนึ่งร้อยบวกสี่ร้อยพี่ก็เขียนอย่างนี้นะครับ โอเคไหมอ่ะที่เหลือน้องก็ไปแก้สมการหา เอ็น สอง ออกมาครับน้องครับ แก้สมการหา เอ็น สอง ออกมานะครับผมอ่ะแต่ข้อนี้เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีคิดเลขเร็วให้น้องๆครับ เดี๋ยวพี่สอนวิธีคิดเลขเร็วให้น้องๆ อยากให้น้องๆจดให้ครบก่อน จดให้ถึงบรรทัดนี้ก่อน เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีคิดเลขเร็ว และพี่บอกเลยว่าไม่มีที่ไหนสอนอืมนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องมาคิดเลขเต็มๆนะน้องนะครับ โอเคไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ไง มันเป็นอะไรครับ มันเป็นข้อสอบ choice ถูกไหมน้อง และพอมันเป็นข้อสอบ choice เนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องคิดเลขเต็มครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ โอนะ โอเคนะครับ จดตามพี่ทันอยู่เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวน้องดูตรงนี้นะ อย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตา อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์เลขตรงนี้ก่อน หนึ่งร้อยบวกสี่ร้อยได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยบวกสี่ร้อยได้ ห้าร้อยเนาะ โอเคไหมครับ โอเคไหมอ่ะ ทีนี้ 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 น้องครับ น้องครับ ห้าร้อยเนี่ย ห้าร้อยเนี่ย ห้าร้อยนะ ห้าร้อยพี่จะมองเป็นเลขห้าแล้วกัน พี่มองห้าร้อยเป็นเลขห้าอ่ะพี่ขอสีอื่น จะได้ตัดกัน จะได้เห็นได้ชัดๆอ่ะ ห้าร้อยพี่มองเป็นเลขห้านะครับ โอเคไหมนะครับ อ่ะ พี่ก็โยกเลขห้าเนี่ย ลงไปข้างล่างถูกไหมครับ ถูกไหม เพื่อที่ฝั่งนี้จะได้เหลือแค่ เอ็น สอง เนาะ พี่ก็โยก ห้าร้อย ซึ่งพี่มองเป็นเลขห้าเนี่ย ลงไปข้างล่างนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นข้างล่างของพี่ก็คือ ห้า ตรงนี้เนาะนะครับ อ่ะ ส่วน หกสิบ เนี่ย หกสิบ พี่ก็มองเป็นเลขหกนะครับ พี่ก็มอง พี่ก็มองเป็นเลขหก อ่ะ หกคูณห้าได้เท่าไหร่ครับ หกคูณห้าได้สามสิบถูกไหม หกคูณห้าได้สามสิบ แต่พี่จะมองแค่เลขสามเท่านั้นครับ พี่จะมองแค่เลขสามเท่านั้น โอเคไหมครับ โอเคไหมโอ้เนาะอ่ะ ทีนี้ มาดูข้างบนบ้างครับน้องครับ มาดูข้างบนบ้าง สิบ กับหนึ่งร้อย พี่ไม่สนใจครับ สิบ กับร้อยนี่คือพี่ไม่ พี่ไม่แคร์เลยครับ พี่ พี่ไม่แคร์เลยเนาะ นะครับผม พี่ไม่แคร์เลยนะครับ พวกแบบ สิบ หรือว่าลงท้ายด้วยแบบเลขศูนย์อย่างนี้น้องเนี่ย ห้าร้อยนะครับผม อย่างเนี้ยพี่ พี่ไม่แคร์ พี่โฟกัสเลขที่แบบอยู่ข้างหน้าเลย กรณีที่เป็นแบบ ห้าร้อย หรือกรณีที่เป็น หกสิบ นะครับ หรือว่าเนี่ยเจอ สิบ หรือว่าเจอ หนึ่งร้อย เนี่ยนะครับผม พี่ก็ตัดทิ้งเลย เพราะว่า สิบ กับ หนึ่งร้อย เนี่ย ถ้าเราจะมองแค่เลขตัวข้างหน้า พี่มองเป็นเลขหนึ่งถูกไหม นะครับ ก็เหมือน ห้าร้อย กับ หกสิบ เนาะ พี่ก็มองแค่เลขข้างหน้าถูกไหมครับ แต่คือ สิบ กับ หนึ่งร้อย เนี่ย มันคือเลขหนึ่งข้างหน้าถูกไหม แล้ว หนึ่ง คูณกับอะไรมันก็ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ต้องสนใจเลยครับ โอเคไหม โอเคไหมครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้างบนตัวเลขที่พี่สนใจก็คือมี แปด กับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ถูกไหมครับ โอเคไหม อ่ะ แล้วน้องดูตรงนี้นะ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เนี่ย พี่มองเป็น หนึ่งหนึ่งสาม เลยครับ เพื่อที่มันจะได้คูณเลขได้ง่ายเนาะ อ่ะ นะครับ พอเป็นอย่างนี้เสร็จปั๊บ พี่ก็นำแปดเนี่ย คูณกับ หนึ่งหนึ่งสาม ครับ นำแปดคูณกับ หนึ่งหนึ่งสาม อ่ะ แปดคูณกับ หนึ่งหนึ่งสาม จะได้เท่าไหร่ แปดคูณกับ หนึ่งหนึ่งสาม ได้เท่าไหร่ครับ ลอง ลอง ลองดูซิ ได้เท่าไหร่ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ เก้าศูนย์สี่ ครับน้องครับ โอเคไหม ทำทันไหม อ่ะ ทีนี้น้องครับ ข้างบนก็คือเป็น เก้าศูนย์สี่ เนาะ ข้างล่างของพี่ก็คือ สามสิบ แต่พี่มองเป็นเลขสาม อ่า น้องดูตรงนี้นะ เก้าศูนย์สี่ เนี่ย เก้าศูนย์สี่ เนี่ย มันก็จะประมาณ เก้าร้อย แล้วกัน มองเป็นเลข เก้าร้อย แล้วกัน แล้วพอมันเป็นเลข เก้าร้อย อ่ะ แต่พอเจอ เก้าร้อย พี่ก็ชอบมองแค่เลขหน้า ถูกไหมครับ ถูกไหม ถูกไหม พอเป็น เก้าร้อย พี่ก็โฟกัสแค่เลขหน้าก็คือเลขเก้า เพราะฉะนั้นด้านบนอ่ะคือเลขเก้า ข้างล่างก็คือเลขสาม เก้า ส่วนด้วยสามก็คือ สาม ครับน้องครับ ก็คือ สาม ดังนั้นข้อนี้คำตอบต้องใกล้เคียงกับเลขสามครับน้องครับ ต้องใกล้เคียงกับเลขที่สาม อ่า ช้อยไหนใกล้เคียงกับเลขสามครับน้องครับ อันนี้คือ สอง ถูกไหมครับ อันนี้ก็คือสาม อันนี้ก็คือสาม อันนี้แปด อันนี้ก็เลขหนึ่งเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นใกล้เคียงสุดก็คือ ก็คือไม่ ไม่สองก็สามเนาะ เพราะว่านี่ไง เราโฟกัสแค่เลขข้างหน้าถูกไหมครับ เห็นไหม มันเลขสามแล้วก็เลขสามเหมือนกันเนาะ แต่ตัวที่ใกล้เคียงมากที่สุดก็คือต้องเป็น ก็ต้องเป็นข้อสองเนาะ เพราะว่าข้อสองนี่คือมันเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ เลยน้อง แต่ช้อยข้อที่สามก็คือเป็น ศูนย์จุดสามแปด เนี่ย โอ้โห มัน มันไกลเลยถูกไหม เราต้องเลือกที่มันแบบใกล้เคียงกับเลขสาม ก็ต้องเนี่ยน้อง อันเนี้ยใกล้เคียงที่สุดนะครับ โอเคไหม คือเราจะโฟกัสแค่แบบเลขข้างหน้าน้องเนี่ย สมมุติ ศูนย์จุดสองสี่ คือพี่จะมองเป็นเลข สองสี่ เห็นไหมครับ หรือ สองจุดสี่ ก็ได้ หรืออย่างเช่น ศูนย์จุดสามศูนย์ พี่มองเป็นเลขสาม หรือ ศูนย์จุดสามแปด พี่ก็มองเป็น อ่ะ มองเป็น สามแปด ก็ได้ หรือเป็น สามจุดแปด ก็ได้ ก็แล้วแต่ ถูกไหม ส่วน ศูนย์จุดแปดสี่ พี่ก็มองเป็น แปดสิบสี่ ก็ได้ หรือ แปดจุดสี่ ก็ได้ แล้วแต่ครับน้องครับ แล้วแต่ดูบริบทไปนะครับ ส่วนช้อยข้อที่ห้านะครับ เนื่องจากช้อยข้อที่ห้ามันไม่ได้เป็นศูนย์จุดข้างหน้าถูกไหมมันเป็นหนึ่งจุดข้างหน้าเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องดูข้างหน้าด้วยครับผม โอเคไหม อย่างเช่น หนึ่งจุดแปดศูนย์ เนี่ยพี่มองเป็นเลขสิบแปดครับ พี่มองเป็นเลขสิบแปดหรือ หนึ่งจุดแปด ก็ได้แล้วแต่ครับ โอเคไหม นะครับเนี่ยเวลาเจอเลขศูนย์ข้างหน้าน้องตัดทิ้งครับไม่ต้องไปพิจารณา โอเคไหม นะครับ เนาะนะครับหรือใคร อยากจะคิดเลขเต็มก็ได้ครับน้องแล้วแต่เนาะแต่นี่คือพี่มาแชร์เทคนิคที่คนที่ได้คะแนนระดับประเทศเขาใช้กันครับน้องเนาะและพี่บอกเลยว่านะครับคนที่ได้คะแนนระดับประเทศนะไม่มีใครมาคิดเลขเต็มนะน้องนะครับเพราะว่าน้องดูสิถ้าเราโอ้โหมาคิดเลขเต็มอย่างเงี้ยน้องว่าใช้เวลานานไหมนานนะน้องนานนะเพราะฉะนั้นนะครับพี่จึงอยากแบบให้น้องแบบลองฝึกประมาณตัวเลขดูนะครับผมอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในช่วงแรกนะครับแต่พอน้องทำไปณจุดจุดหนึ่งเนี่ยเออน้องจะ มีแบบความแบบชำนาญมากยิ่งขึ้นน้องจะรู้ว่าเออควรจับเลขไหนหารเลขไหนหรือควรจับเลขไหนคูณเลขไหนเพื่อที่จะได้เลขแบบสวยๆแล้วมันจะได้แบบประมาณเลขได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวค่อยๆฝึกครับค่อยๆฝึก โอเคไหม นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้นะครับผมข้อนี้ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่สองเนาะนะครับผม โอเคไหมนะครับข้อนี้จะอธิบายนานนิดนึงเนาะนะครับแต่จริงๆตัววิชาเคมีพี่อธิบายจบไปนานแล้วแต่พี่แค่มา ให้เทคนิคนะครับผมการคำนวณ เลขนะครับผม